สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะวันนี้นะคะเราลงพื้นที่ฟาร์มแพะณบุญศิระมาตาฟาร์มค่ะฟาร์มแพะที่เลี้ยงแพะมานานกว่าหกปีนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการดูแลแพะค่ะอยู่พื้นที่ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่บอยนะคะคุณสุกิจนะคะกิตติชนทวัฒน์ค่ะจะมาเผยแพร่ประสบการณ์นะคะในการดูแลแพะแล้วก็การ ดูแลแพะในเรื่อง ทำอย่างไรไม่ให้โรคจะเกิดกับแพะนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสุกิจกิติกิติชนทวัฒน์นะคะแล้วก็วันนี้นะคะข้อมูลเหล่านี้นะคะ พี่บอยนะคะยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะวันนี้พี่บอยจะมาสาธิต การทำน้ำหมักสมุนไพร
ครับ
ให้กับทีมงานได้ได้ได้ดูนะคะมีวัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างคะพี่บอย
เอ่ออันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นยาบำรุงแล้วก็ รักษา โรคในแง่ของพวกเกี่ยวกับ เอ่อไข้หวัด นะครับ ซึ่งแพะเนี่ย จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเนี่ยโรคที่เขาจะเป็นสำคัญสำคัญเลยก็คือท้องอืดกับโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ซึ่งตอนนี้เราจะใช้ในเครื่องของระบบทางเดินหายใจก็คือจะเป็นฟ้าทลายโจรนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเราเราเราให้
ค่ะ
ให้ในลักษณะของการป้องกัน คือเราไม่ได้ให้ลักษณะการรักษาสิ่งที่ทำออกมาแล้วเนี่ยหลังจากที่เราหมักได้แล้วเนี่ยเราจะใช้ให้เขากินอยู่เป็นประจำนะครับ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นบอระเพ็ดนะครับ เราจะปนกันตัวนี้จะเป็นเรื่องของการบำรุงนะครับเพราะว่าเอ่อบางทีก็จะเป็นเรื่องของการอาหารเรื่องอะไรแบบนี้คือเขาเขาเขารู้สึกอาจจะเบื่อตัวนี้จะช่วยในรักษาตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราดูแล้วก็จะมีกากน้ำตาล ก็คือตัวนี้เป็นตัว
จากน้ำตาล
ให้พลังงานกับจุลินทรีย์ในการที่จะย่อยเพื่อเอาพวก ยาในในในพืชออกมานะครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยแต่ละครั้งใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้เราใช้สูตรก็คือ หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลแล้วก็กากน้ำตาลเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็จะมีน้ำอีกประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า ลิตร ก็คือเราจะดูให้มันท่วมไอ้
ค่ะ ตัววัตถุดิบค่ะ
ของพวกนี้ ครับ
ก็ละเอียดดี
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือปกติแล้วสามารถที่จะ
ใช่ครับ อันนี้คราวนี้เราก็จะเอา เอาหมักละ
ค่ะ
ครับ
เวลาหมักต้องหมักหมักในไหนคะพี่
เอ่อของผมเนี่ยผมนิยมใช้เป็นแกลลอน เพราะว่า ถ้าเป็นถังอ่ะมันต้องมาเปิดแล้วต้องมาคอยตักแต่อย่างเงี้ยเราใช้การรินเอาเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
คือใส่ในนั้นไปเลย
ใช่ก็ยัดใส่ไปเลย เนาะ
ไอใช้เวลาเวลานานเท่าไหร่คะพี่หมักไว้
หมายถึงอ๋อ
ระยะเวลาการหมัก
หมักอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด วันถึง สามสิบ วันนะครับ ถ้าเราจะเอามาใช้เพราะว่า
ค่ะ
ทางหลักวิชาการแล้วก็คือตัวนั้นน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะปฏิกิริยาสมบูรณ์แล้วเนาะการการหมักสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเราจะเอาออกนำมาใช้ก็คืออัตราการใช้อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่บอย
เอ่อ ที่ใช้อยู่นะครับก็คือน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ใช้ โทษนะครับ ใช้ตัวชา ถ้วยชาเนี่ย
ค่ะ
ตวงหนึ่งถ้วยต่อต่อการผสมน้ำยี่สิบลิตรก็คือให้แพะกินคือถามว่าแล้วแพะจะกินเท่าไหร่ก็คืออันนี้แล้วแต่ตัวเขาละครับคือเราจะใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะ
นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะว่าของพวกนี้มันยังไงมันก็คือยาเราก็ตอบไม่ได้ว่าเยอะแล้วจะมีผล
ค่ะ
แค่ไหนครับ แล้วก็เทไอ้
กับน้ำตาล
กากน้ำตาลใส่ เพราะเหมือนในอย่างเงี้ยไอ้แกลลอนมันก็จะสะดวกตรงที่ว่าเราจะกวนจะเขย่าจะยังไงก็
เต็มที่ได้เลย
ได้เต็มที่มันไม่ต้อง
ค่ะ
ผสมน้ำน้ำก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนถังเนี่ยบางทีต้องมานั่งกวนผสมน้ำให้เรียบร้อยก่อนไอ้นี่ไม่ต้อง มีหน้าที่ใส่อย่างเดียว แล้วหลังจากที่หมักได้ที่แล้วเนี่ยหลังจากนั้นไปคือเราถ้าเราปิดฝาให้สนิทเนาะมันก็จะไม่มี
ค่ะ
ปัญหาก็จะเก็บไว้ได้นาน
ใช้ได้นานตลอด
ใช่จนกว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเน่าแทนนะนะครับเพราะว่าเราเปิดเปิดปิดปิดนี่ส่วนใหญ่ก็คือของหมักเนี่ยถ้าเราเปิดเปิดปิดปิดบ่อยๆมันก็จะมี
ค่ะ
ปัญหาคือถ้าของของเราก็คือว่าเราก็เทใส่ขวดเล็กแบบนั้นอะแล้วก็เราก็เอามา เนาะแล้วก็ เนี่ยก็ได้นะครับ
วันนี้ถ้าก็คือประโยชน์ประโยชน์ก็คือสามารถที่จะป้องกันโรคที่จะเกิดในแพะได้
ใช่ครับก็จะเป็นเหมือนที่เรียนว่า เราถ้าเราเป็นทาง สมุนไพรแล้วอ่ะตัวฟ้าทะลายโจรมันจะทางด้านเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจจะจะชัดเจน
ค่ะ
เนาะก็คือเราเอามาใช้ตรงนั้นเพราะว่า
ค่ะ
แพะเอง ปัญหาระบบไอ้ปัญหาระบบทางเดินหายใจจะจะเป็นตัวเป็นเป็นโรคเด่นของเขาเนาะแล้วก็
ค่ะ
ผู้เลี้ยงแพะจะสูญเสียก็คือโรคปอดบวมเนี่ยในแพะจะจะเป็น ลำดับต้นๆครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราได้ความรู้นะคะในการทำน้ำหมักสูตรสมุนไพรนะคะป้องกันโรคที่จะเกิดในแพะค่ะจากคุณสุกิจ กิตติชนธวัชนะคะข้อมูลเหล่านี้นะคะสามารถไปคลิกดูคลิกชมกันได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะวันนี้อรวรรณรักษาผลแล้วก็คุณพี่สุกิจ กิตติกิตติชนธวัชนะคะหรือว่าพี่บอยของเรานะคะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ